รีบเผาเถอะฝนจะตกแล้วเร็วพอมันตกแล้วเอาเลยเอาเลย ณป่าช้าในกรุงสาวัตถีร่างของหญิงนางหนึ่งถูกนำมาเผาเนื่องจากทารกที่อยู่ในทันนานถึงสิบเดือนไม่สามารถคลอดออกมาได้แต่ดี่บุญเป่าที่เด็กในทันเคยสั่งสมไว้ในอดีตเทวดาก็บรันรดาลให้เกิดฝนตกหนักทาให้เผาไม่ได้เมื่อฝนหยุดตกร่างที่เปียกก็แห้งสนิท าที่เบิกโลงก็ปิดลงคล้ายคนนอนหลับปกติจากนั้นเทวดาก็ได้ปราตกตกายขึ้นแล้วใช้อิทธิฤทธิ์นำเด็กทารกที่ยังมีชีวิตออกมาจากท้องระหว่างเดินทางไปที่บ้านของคนเฝ้าป่าช้าก็ได้แปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อนำเด็กปีากไว้กับคนเฝ้าป่าช้า ซึ่งมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าสุติยะเมื่อเขาเห็นทารกน้อย <c oughs> ก็เกิดความเอ็นดูและสงสาร <c oughs> จึงรับเลี้ยงไว้แล้วตั้งชื่อว่าโซปากะแปลว่าผู้เกิดในป่าช้าคนเฝ้าป่าช้าได้เลี้ยงดูทั้งคู่ให้เป็นเพื่อนกันเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่อย่างเล็กๆและเมื่อทุกครั้งที่ทั้งคู่มีเรื่องกัน คนเฝ้าป่าช้าก็มักจะเข้าข้างสุติยะผู้เป็นลูกแท้ๆของตนและลงโทษโสปากะก่อนเสมอน่าจิงก็ตามมาเลยห,หยุดนะหยุดนะจะหนีไปไหนเดี๋ยวเธอวันหนึ่งสุปิยะและโสปากะได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงทำให้คนเฝ้าป่าช้านั้นโกรธมากจึงลงโทษโสปากะ ว้การจับเขาไปผูกทิ้งไว้ให้อยู่กับศพในป่าช้าเฮ้ยเอ็งมาน,น,นี่เลยมาน,นี่เลยไอเ,เด็กเกเรบาดมันแก้งลูกข้าเสียงเสียเข้าสูงจริงๆช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพอฟ้าเริ่มมืดความกลัวของโสปาก,กะก็ยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้นเรื่อย ทั้งความมืดซากศพและผีร้าย โซปากักลัวมากจนส่งเสียงร้องไห้ดังลั่นไปทั้งป่าชา้าลมกำพาไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครรักใครจะมาช่วยได้เล่าไม่ช้าก็ต้องถูกมาป่ากินตายแน่ๆช,ช่ช่วยด้วยช่วยด้วยโซปากะหารู้ไม่ว่า เสียงร้องไห้ของเขานั้นเป็นตัวกระตุ้นเรียกเหล่าสัตว์ร้ายให้เข้ามาหาเป็นอย่างดีในด้บุญที่โสปากะได้สั่งสมมาจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วนั้นจึงได้อยู่ในข่ายประยานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์จึงเสด็จมาที่ป่าชา้า เพื่อโปรดโสปากะให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงครั้นเมื่อโสปากะเห็นพระพุทธองค์ก็เกิดจิตเลื่อมใสศรัทธาจึงได้ทูลขอบรรพชาเป็นสามมเนรนหลังจากบวชแล้วสาม,มเนรโสปากะ,กะก็ได้บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าช้าเป็นเวลาเจ็ดวันหลังจากนั้นท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทันที โส่ากะสาม,มาเณรได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งกำลังเสด็จเดินจงกรมอยู่พระพุทธองค์ทรงถามปัญหาพยากรณ์สิข้อกับสาม,มาเณรซึ่งสาม,มาเณรก็สามารถตอบได้ทุกคําถามทาให้พระพุทธองค์ทรงพอพระทัยยิ่งนักจึงทรงมีพุทธานุญาตให้สาม,มาเณรอุปสมบทเป็นพระภิกษุในทันทีถึงแม้ท่านจะมีอายุเพียงแค่เจ็ดขวบเท่านั้น โซปากะสามเนนท่านเคยสร้างบุญใหญ่ด้วยการน้อมถวายมหาสังฆทานแด่หมู่สงไว้ในภพชาติอดีตบุญนั้นได้ติดตามปกป้องคุ้มครองท่านให้รอดพ้นจากภัยร้ายทั้งปวงรอดพ้นจากความตายมาหลายครั้งหลายคราแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ส่งเมตตามาโปรดทำให้ท่านได้ออกบวชและบรรลุธรรมเป็นพระอระหันต์ได้ ก็เพราะอำนาจแห่งบุญที่สั่งสมไว้ดีแล้วนั่นเองสามเณรที่มาบวชในครั้งนี้เป็นผู้ที่มีบุญมากๆม,มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลยเช่นไม่ติดเกมไม่ติดโลกโซเชียลและไม่ติดการเที่ยวเล่นซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อนแต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้ง แล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวชซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่งเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นเพราะเป็นเทือกเขาเหล่ากอของสมณนะและได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัยอีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีไอดอลสิบสสามเณรอ,นอรหรันเป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงรัธรรมกายภายในตัวแล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเองและสามารถแนะนำผู้อื่นได้และที่สำคัญคือมีความรักหวงแหนและพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน